ศบค จ่อคลายล็อก ร้านอาหารในห้างเดลิเวอรี่
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า สืบเนื่องจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีแนวนโยบายให้ฝ่ายแพทย์พิจารณาผ่อนคลายมาตรการสำหรับร้านอาหารในห้างสรรพสินค้านะคะ ให้สามารถเปิดขายออนไลน์ได้นะคะ ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขได้พิจารณามาตรการจำหน่ายอาหารออนไลน์สำหรับร้านอาหารในห้างสรรพสินค้าแล้วนะคะ ซึ่งหลังจากนี้จะได้นำเสนอให้ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า พิจารณาอนุญาตต่อไปค่ะ ทั้งนี้ค่ะการให้มีแนวทางที่จะผ่อนคลายให้ร้านอาหารในห้างสรรพสินค้านะคะ สามารถเปิดขายออนไลน์ได้นี้นะคะ เนื่องมาจากรัฐบาลได้รับทราบถึงความเดือดร้อนของทั้งผู้ประกอบการและประชาชนจากการเพิ่มความเข้มงวดมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามข้อกำหนดออกตามมาตราในมาตรา เก้า แห่งพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ ยี่สิบแปด ที่เริ่มใช้บังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งการผ่อนคลายในครั้งนี้นะคะ ยังคงต้องอยู่ภายใต้มาตรการที่เข้มงวดค่ะ และต้องการความร่วมมือจากทั้งผู้ประกอบการและก็ผู้ให้บริการรับส่งสินค้าและประชาชนด้วยนะคะ นางสาวไตรสุรีก็ยังได้กล่าวว่าแนวทางปฏิบัติเบื้องต้นที่จะผ่อนคลายให้กับร้านอาหารในห้างสรรพสินค้ามีดังนี้นะคะ หนึ่ง ผู้ประกอบการจัดทำมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที สำหรับพนักงานทุกคนนะคะ ก็คือ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาไม่รวมกลุ่มและไม่รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ เดินทางมาทำงานแบบอยู่ในเส้นทางหรือพื้นที่กำหนด ห้ามเปิดหน้าร้านกรณีมีอาการทางเดินหายใจ เป็นผู้สัมผัสผู้ติดเชื้อต้องหยุดทำงานทันทีค่ะ สอง ห้างสรรพสินค้าจัดจุดรอรับอาหารโดยเน้นมาตรการเว้นระยะห่าง ทุกคนสวมหน้ากากอนามัยไม่รวมกลุ่มกัน จุดรอเป็นสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกค่ะ ไม่พลุกพล่านและมีระบบ ดี เอ็ม เอช ที เอ คือการเว้นระยะห่างสวมหน้ากาก จัดเจลล้างมือตรวจวัดอุณหภูมิใช้แอปพลิเคชันไทยชนะและหมอชนะค่ะ สาม ค่ะ พนักงานรับส่งอาหารแบบออนไลน์ค่ะ เน้นย้ำมาตรการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ เว้นระยะห่างผู้อื่น พกเจลแอลกอฮอล์ กรณีมีอาการทางเดินหายใจ เป็นผู้สัมผัสผู้ติดเชื้อ ต้องหยุดทำงานทันทีเช่นกันค่ะ